หมอกลงท้องทุ่งนาแทบไม่เห็นเส้นทางเลยนะครับต้องเปิดไฟ
บ้านแบบโบราณโบราณเลยนะเจ้าไปที่ เพื่อน
มดกันเป็นพวงไม่กล้ากินคนเดียวเนาะ
แฮมไก่ห้าบาทจ้ะค่ะ
ปลีมาชอบนะ
น้อยย่างวัวน้อยย่างเจ้า
อ๋อวัวน้อยย่าง สาวบาทเนาะ
มันจะ
สวัสดียามเช้าจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เราจะไปที่อำเภอสันกำแพงกับหมอกลงนะครับโอ้โหใครไม่สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ายามเช้าเจ้า
ครับ โอ้โห
โอ้โหดูบรรยากาศยามเช้ากับ หน้าหนาวค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาของกินลำๆยามเช้ากันนะเจ้า
ครับ ครับ
เจ็ดโมงเช้านะคะ
โอ้โห
แถวนี้ก็จะเป็นโซนเส้นที่จะไปบ่อสร้างเนาะจากอำเภอดอยสะเก็ดไปบ่อสร้างเจ้าเป็นเส้นแบบเส้นทางเก่าแก่เหมือนกันนะเจ้า
ครับ
จะพาไปซอกของกินยามเช้าเลาะเส้นนี้ไปแล้วไปเทียบเนาะ แวะกาดบ่อสร้างกางจ้องกันเจ้าอู้ดูหมอก
นี่หนาวเนาะ หมอกลงนะครับหมอกลงละแบบเยอะมากนะครับเนี่ย
หนาวแล้วหมอก ค่ะ
ว้าว ลงแล้ว โอ้ เมืองแห่งสายหมอก โอ้โหบรรยากาศครับหมอกลงท้องทุ่งนา ปกคลุมไปทั่วแล้วครับตอนนี้นะครับอืมบรรยากาศ หน้าหนาวของจริงแล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ไม่เห็นทุ่งนาเนาะเห็นแต่หมอกปกคลุมนะครับ ไปไปกันต่อ แทบไม่เห็นเส้นทางเลยนะครับต้องเปิดไฟนะครับ โอ้โห
ตาเปล่านี่หนากว่าในคลิปเนาะ
คือในกล้องเนี่ยอาจจะใสนะครับแต่ตาเปล่าเนี่ยคือแบบเข้มมากนะครับขาวโพลนไปเลยนะครับ
บอก ใส
โอ้โห
ไฟรถเลย <laughs> เห็นแต่ไฟรถรถมาเห็น
ครับ
อันนี้เจ็ดโมงแล้วนะเจ้า
เจ็ดโมงเช้าหมอกปกคลุมไปทั่วก็จะมาหาของกินกันนะครับ
เจ้า
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อสร้างกลางจ้องนะครับคุณเลี้ยงเนาะครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้จะปาไปแอวซอกกินยามเช้าเจ้าที่ตลาดบ่อสร้างกางจ้องมีทุกเช้าเลยนะเช้าเช้าตีห้าถึงสายๆนะไปที่
ครับ ครับ
บรรยากาศบ้านๆแบบโบราณโบราณเลยนะเจ้าไปที่ช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลร่มบ่อสร้างนะคะ
ก็ระหว่างทางเก็บบรรยากาศหมอกลงนะโอ้โหสวยงามมากปกคลุมไปทั่วเลยไม่เห็นเส้นทางนะต้องเปิดไฟแล้วก็ค่อยๆขับนะครับ
เจ้าเดี๋ยวจะพาไปเสาะเลาะของกินเจ้าช่วงนี้ก็ขออนุญาตทายแถวเชียงใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าที่บ้านบ่ค่อยสบายกันนะเจ้า
ครับ
ต้องดูแลที่บ้านเนาะไปไปกินกัน
เอกลักษณ์บ่อสร้างกลางจ้องนะครับนี่ข้างหน้านี้ก็จะเอาร่มมาตกแต่งบ้านนะครับสวยงาม บ้านหลังนี้ก็ยังดั้งเดิมเนาะ คงไว้ในอดีตนะครับ
ซ้ายมือก็จะเป็นแยกไฟแดงบ่อสร้างนะคะโซนนี้ก็จะขายของที่ระลึกต่างๆของฝากนะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบทำร่มต่างๆนะคะไปพยายามเช้าจะมีตลาดตรงนี้นะหย่อมหนึ่ง
นี่ตรงนี้นี่คือได้ไปแกนนะมาหาของกินครับ
เข้ามาเช้าเช้า
ท้องเริ่มลงละแต่ว่ารถเยอะนะครับก็อาจจะรีบเร่งไปทำงานส่งลูกไปโรงเรียนนะ เราก็มาหาของกินกันครับ ขายของกินต่างๆ นะเดินข้ามถนนดีๆนะครับ ไป
ไป
ไปเลยครับ โอเค
ฝั่งเดีย
โอ้สวยนะ
โอ้ย
กล้วยสวยๆเลยเนาะตอนนี้มาแบบโคตรอาทิตย์เล่นทางไหนมาแม่
ครับ นี่ครับ
เขื่อนแม่กวงค่ะ
ปรากฏ
โคตรเพื่อน
ปรากฏกันไม่กวงอ๋อ
เจ้านี่อะไรกันค่ะผมไปใส่คายเนาะ
บอก
บอกโอ้ดักบอก
เคยเคยหั่นกระป๋องกาวก่อนกระป๋องกาวที่เราใช้ใช้หมดแล้วเนี่ยนะคะ
เออ อ่า
อ่าเขาจะใช้หอยหอยเชอรี่เป็นเหยื่อ
ฮั่น
เอาเหรอ
ฮั่น
ค่ะแล้วถ้าเราเขาไปมันจะว่าไปถึงก็หันเป็นน้ำเอาจุ่มมันจะนะต้องไปฟังเสียงป่าขึ้นว่า
ดักบอก อ่า
ท่าน
ป่าตัวนั้นเป็นป่านิลป่าดุกป่าสวายป่าชะโดป่าอย่างนี้ค่ะ ต้องแยกให้ออกก่อน
อ๋อ
อ๋อใส่บอก
ต้องไปเฮียน
ต้องแยกชนิดป่าแฮมเนาะ
ใช่ต้องไปไปขับเรือไปไปนั่งไปนั่งซุ่มฟังว่าป่าลงนั้นน่ะมีป่าอย่างขึ้น
แม่ไปดักว่าห้ามเข้ามา
อ๋อ
ครับ
อ๋อห้ามเข้ามาเนาะ
อันนี้เซียนป่าเลย
เซียนปลามาขายนะครับโอ้ครับเจ้าเจ้าในปลากดขึ้นไม่กวงนะครับ
ตอนนี้ใหญ่สุด
วิธีการหาแปลงเนาะ
แต่ใช้ใช้กระบอก
<laughs> ใช้กระบอกเลยเนาะ
กระบอกกระบอกกระป๋องกาวอ่ะ
ครับ
ใช้หอยเชอรี่ทำเป็นเหยื่อ
หอยเชอรี่เป็นเหยื่อ
สูตรส่วนส่วนผสมมันบอกฮู้เด้อ
บอก
อ๋อ
ความลับความลับ มันบอกฮู้
ครับครับขอบคุณครับนะ
ใช่ไหมข้าวหลามขายแล้ว
เออมีไม้ข้าวหลามนะแต่ข้าวใหม่ปีแล้วนะข้าวใหม่ปีนี้ยังมามาเตื้อ
อ๋อบอก อ๋อ
อ๋อต้องรอเข้าใหม่ปีนี้ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้ช่องกันอย่างค่ะ
การที่หมดนะ ช่อง Beerทริป Beerทริป ครับเข้าไปดูได้ครับ
ครับ เพราะลูกสาวทำอยู่
<laughs> อ๋อ
อ๋อแล้ว
ครับ
นิ่งนิ่ง Channel
แล้วเหรอ
ทำแนวไหนครับ
อ่าเป็นเกมแบบ TikTok โฆษณา
อ๋อเป็น cast เกมเป็นแนววัยรุ่นเลยเนาะครับ
เก่ง
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่นลูกสาว
อ๋อแนววัยรุ่นครับ
ก็ทำอยู่ทั้งโฆษณาทั้ง ก็รับงานหลายอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
ช่างภาพครีเอทีฟได้หมด organize ได้หมดค่ะ
โอ้เก่งนะเนี่ยเก่งเด็กสมัยนี้เก่ง
อ่าทำเล็บ แต่งหน้ารับหมดเลย
เก่งเนาะ เออ เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องเนอะ
<laughs> ครับ
ค่ะเข้าเข้าไปทักได้หนิงหนิง
ครับผมครับ
นิ่ง
หนิงหนิงนี่เนาะได้ได้เดี๋ยวเข้าไปทักครับ
หนิงหนิง Channel
ๆโอเค
ค่ะ
ภาษาไทยอังกฤษ
อังกฤษค่ะ
โอเค
หนิงหนิงสุรีวันก็ได้ค่ะ
ได้
ครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอดครับคุยเก่งอัธยาศัยดีลูกลูกสาวทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์นะครับ
เซ ทำทุกอย่างเลย
ครีเอทีฟ ครับ
นี่ก็ลำ
โอ้
เจ้า
มี
หน้าหนาวนี่พักนักเนาะของขายเยอะมากพี่ทิพย์
ใช่
ไปแว่นี่ก่อนจุงจุงคอนจุงจุงนี่ก่อน
มะละกอ ปลาดุกย่างนะครับ
หอมหอม
ตับ หอมๆเลยเนี่ยครับ
ตัวสี่สิบสี่สิบห้าเจ้า
สี่สิบสี่สิบห้า นี่หอแอปอย่างนี้
เออแอปปลาทูบาคายครับผม
อ๋อแอปปลาทู <laughs> ทำกินคนเดียว
มัน
อ๋อไม่ค่ากินคนเดียวเนาะ ครับ
เพราะว่าดองถ้าเราดองคนเดียวมันกินได้เนาะ
อ่ากินคนเดียวแต่ขายปลาดุกครับ
เดี๋ยวดูกันนะคะซื้อ
ซื้อก่อนมันเค็ม
เอฟ
อ่ะเดินต่อ
มีก็ได้บรรยากาศ
ครับอ่ะเดินไหนเดินตรงไหนดี อ่ะเลาะทีละซอยป่ะ
ดูนี่บรรยากาศเนาะคุณแม่ขายของนั่งแบบนี้เลย
ใช่
พริกหนุ่มปลาทอด
โอ้
หอมเลย
ครับปลาทอดก็น่ากินนะเนี่ย
เล็งๆไว้เดี๋ยววนมา
ช่วยโฆษณาการสร้าง
เออแอลนั่นนักคนของการมาสร้างบอก
ครับ
เจ้าการตลาดเช้าบ่อ
กาดบ่อสร้าง
มาตีห้าแล้วค่ะ
สร้าง
โอ
เจ้า มาเจ้าแล้วเจ้า
้ มีถึงกี่โมงครับ
ฮะ
มีถึงกี่โมงครับ
ไม่ถึงสิบโมง
สิบโมงเช้าเนี่ยเนาะอ๋อครับ ตีห้าถึงสิบโมงเช้ามาเที่ยวกันได้เนาะครับ
ประมาณนั้นน่ะ
นี่แถวตูนป่ะเนาะ
เจ้ามาละห้าบาทเจ้า
หน้าหนาวนี่พัก
โอ้ตูนมัดห้าบาท
เจ้า
ครับ
เจ้า อันนี้ของพื้นบ้าน
ออร์แกนิกมีบัก
<laughs>
เจ้า
กอกค่ะ
มีบะกอกห้าบาท
ข้าวคั่วก็มีนะ
ครับ
เจ้า
อันนี้ผักแพรวเนาะ
คั่วมี
ไม่ต้องเจ๊กอะ
เนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นผักไผ่เจ้า
อ๋อผักไผ่ผักไผ่งามเนาะผักไผ่หรือผักแพรวในงามครับ
<laughs> เจ้า
ใหม่อยู่เนาะ
เจ้าข้าวคั่ว
ข้าว
น้ำซุปข้าว
ใหม่
คั่วข้าวคั่วถูก
คั่ว
เผื่อไปไว้ หมูน้ำตกอะไรเนาะ
แม่นละใส่น้ำตกห้าบาทเจ้า
อ่าหนาวก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับคึกคักนะครับของขายหลากหลาย
ข้าวหลาม ซื้อไว้เมินมาเสีย
แล้วก็บรรยากาศที่
เจ้า มันแบบเป็นอย่างอันเนี้ย
โอ้โห ได้กระทบกับหมอก
จากเสียแบบ
เท่าไหร่ห้าบาทอ่ะ
เจ้า
ห้าบาท
ขนาดเนาะ ได้แล้วโอ้ไส้
เดี๋ยว ได้มาเรื่อยๆไส้ใหญ่
ครับ
ไส้ตันเจ้า
ไส้ตัน ดอกลิงลาวมาแล้วครับ
ลิงลาวเก้าบาท
ข้าวหลาม
หน้าหนาวมากับ
กระเดาตะเลียม
สะเดา
ห้าบาทห้าบาท
ไอ้พักเฮ็ดนี่หายากนะเนี
เค้กห้าบาท
่ย ป๊อหากินยาก
อันนั้นกะเพราสิบบาท
ของไม่แพงนะครับตลาดแห่งนี้
เขา
เบาเนาะห้าบาทเนาะ
ของแพง
แรงแล้วเนาะ
เอาคนนี้อะไรก็
ห้าบาทเจ้า
เผื่อไปทำคั่วแฮมบนดอยเปีย เรามีแผนขึ้นดอยกัน คั่วแฮมไก่ห้าบาทจ้ะค่ะดู
ห้าบาทเจ้า
สองอย่างสิบบาท
มาค่อยมีเนาะ
มาค่อยมีใส่พักคั่วแฮมไก่ก็ได้เนาะ
ห้าบาทนะ ห้าบาทไม่ค่อยมีแต่บ้านเราไม่มี
อ่ะได้แล้วไป
ห้าบาท
โอ้ตะเหลียม งามๆเลย พี่ดอกอย่างคะแม่
ว่าพักแค่เล็กละ
โอ้งามงามนะ
อืมพักแค่เล็ก
เด็ก
ที่ ลวกเรียบร้อยเนาะ
เอาไปแกงเอาไปแกงกะทิอันนี้ลวกแล้ว
แกงกะทิ
ไปแกงกะทิ
รสชาติ
ครับ
กะจีนเนี่ย
ใส่จีนแหม บ่เคยกินสักเทื่อเลยโอ้ผา
โอ้ปลานี่เยอะนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ป๋า ทำไมอ่ะ
ปลาในปลาในนี่ตัวใหญ่ๆเลย
สอง
ปลาในปลานิลนี่ปลาช่อน ปลาหลิมปลาช่อนนะตัวใหญ่มากนะ ครับทิมก็มีฮะ โซนปลานะครับ สดไม่สดนะก็เป็นอยู่นั่นแหละครับ
ว่าบ่นอนนี่นอนลำน่ะ
จีนแดงโอ้มี
ว่าเอานี่ลำนี่ลำนะ
มีปลาหมึกด้วย <laughs> ปลาหมึกกุ้ง
ขนาด จิ้นก็มีเนาะ
ครับ จิ้นก็มี
นี่นี่มีหนึ่งโอ้เรียบร้อัย
มีหลายๆอย่างคร บ
ครับ
หนึ่งเรียบร้อยก็มีเนาะ
เจ้าอาเจ้าเขาน้อยย่างอย่าลุงนะเขาน้อยย่าง
หัวน้อยงัวน้อย
อ๋องัวน้อย
เจ้า
ย่าง
ย่าง
หัวน้อยย่างเจ้า
งัวน้อยย่างนะ
หัวน้อยย่าง
<laughs>
ใจงัวน้อยหนึ่งเป็นงัวน้อยย่าง <laughs> โอ้สปาของกินบ้านเฮา
ครับของกินสปะ เห็ดนะครับ ครับ กบกบตัวละสี่สิบ ครับ
เกียม
นี่ มาตลาดก็ต้องมีลาบเนาะ
ลาบ
ลาบหมูดิบนะครับ
ลาบ มันขายจะหมดแล้ว
นี่ จะหมดแล้วขายดีมาก
ลาบคั่วแล้วก็มีเนี่ยได้ยินไหม
ครับ ลาบหมูดิบลาบคั่วก็มีนะ
หมดแล้วนะครับ แบบเนี้ยโอ
ครับโอ้ขายดีนะ
้ ไก่แบบนี้โอ้เนี่ยน่ากินนะเนี่ย
ครับ ออมเนาะ
ออม ไก่
ไก่ก็น่ากิน
ก็เอายำที่โมง ยำลาบตอนที่โมง หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเนาะ
เราต้องมาเจ้าเจ้า
สงสัย น่าจะมาตอนเช้าจะได้เห็นยำลาบเนาะ ครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะเดินเพลินๆเดินเพลินๆ
อย่างอ่ะป้อนี่
นี่อย่างนี้ ไม่แน่ใจ
อย่างอ่ะ ลาบเนี่ยจมไปแล้วโอ้เห็ดโคนด้วย
ค้าขาย น้อย
เออพริกหู
พริก
พี่โด
เช้าๆก่อนระหว่างทางเจอหมอกนะครับแล้วก็มาเห็นของขายแบบนี้ก็โอ้ได้ไปการจริง
ก็แนะนำนะเดินไกลนี่ต้องเดินหน้าหนาวเนอะ
นะครับ ใช่หน้าหนาวนี่คึกคักนะครับของมากมาย
ของขายหลายขนาดเนอะ
อ่ะตอนนี้เอาอะไรเดินดูต่อเนาะ
เล็งพักอยู่ ผักชีต้นหอม เห็ดปูอ่อง
ปูอองเนี่ยครับ ของบ้านๆเลย
โอ้อังเจ้าครับ
ครับ ปลา
ของเมืองเมือง
ยอดมะขามเนาะเอาไปซ่าเนาะ
เจ้า
เหมาะครับใส่ปลากระป๋อง
อ่าดอกสโนว์ข้อใส่ไข่
ครับดอกสโนโคตรใส่ไข่เนี่ย ของขายนะครับ อ่ะคนนี้อุดหนุนผักละ เกลือ
โอ้น้ำมะเขือยาวไปตำ
ครับ
ไปตำมาไปตำโหถูกขนาดห้าบาทสิบบาทสามบาท
เอาอย่างนี้เจ้า
สปะสเปดเนาะ
สปาสเปดเนี่ย ถ่ายเลยครับ
ขนุน ครับ
ครับ
ชุบแกงขนุนเนาะ
เจ้า
ไก่เมืองมาเจ้าอันน่ะ
สิบบาทเจ้า สิบบาท
ไก่
สองร้อยอันนี้ อย่างเดียวละร้อย
ตัวใหญ่ซะหน่อย
ไก่ก็มีกบก็มีนะ ตัวฝักยาวผักกาด ครับ ของบ้านๆนะครับ <laughs> หอมกระเทียม ครับ อ่ะเดินดูอีกหน่อย
เดินวนไป โอ้กระทง
กระทง
<laughs> เราสร้างจัดงานกระทงอะเจ้า จัดที่ไหนแม่
เรา อันมาได้หมอโห่บ่สร้างนี่มาได้หมอโห่แม่เอามาขายให้เขาไปได้
ขายสิบห้า
อ๋อ
อ๋อไอ
แค่เดียวกัน
ขายให้นักเรียนไงเขานักเรียนเนี่ย
ใกล้ลอยกระทงละ ครับ
นักเรียนเขาไปทำทรงครู
ไก่บลิดไม้
ตัวจะได้เนี่ย
อันนั้นสองร้อยสองร้อยสุดท้ายนี่ร้อยแปดสิบ
หนอ
อันนี้ไก่เมืองแต่
มือจะได้นะ
ครับ
โอ้ ฟิตไว้เนาะ
<laughs>
ถ้าจะกินหูต้องฟิตไว้เนาะ เดี๋ยวเล็งๆไว้ก่อน
ปลาทูมัน
ถูกมัน
โอ้ขายดีจะหมดแล้วเนี่ย
กล้วยโอ้ปิ้งบัตตันเนาะ
<laughs> ปิ้งปะตันละ
อันละสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ไส้อื่นหมดแล้วเนาะถั่วเหลือง
หมดแล้วค่ะ
เอาอย่างละอันก็ได้จ้ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ซาวบาทซาวบาท
หนุน
ก็พอได้ค่ะ
พอได้เนาะขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปซอยนี้ต่อ
เดินต่อครับแคบหมู
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็ม
หางกว่าที่ไปจูดตอนยี่ปิง
ใช่ถึงแล้วนะใกล้ละอีกนิดเดียวลอยกระทงนะครับยี่เป็ง
ผัดละ ทำอะไรอย่างก็กะปิ
แม่น
นอผักกาดโอ้
<laughs>
ผักมันเลอะมันเหลือ
ครับ
นี่อะไรอ่ะ กัดดองทำไมเนาะ
กระดอง
โอ้เป็นจัดงามงามมาถึงนี่เหมาะขนาดนี้
จัดงามนี่เนาะ
งามเตะงามว่า
ใจซื้ออย่างผักกาดดอง
ครับ
นี่ร้านเดียวกันก็คนละร้าน
ยายยังนี่ บ้านมาเก่งว่ะไม่ใช่สิบบาท
ตัวบาทเซอร์บาท
หอมแรง
อันกระดิ่งบ้านซื้อได้ร้อยบาทแล้วล้านบาทมาจะมาได้น้อยเดียว
บางนี่ไม้ก็มีเดินไปเดินมาอากาศเริ่มอุ่น
แดดออกแล้วอากาศอุ่นๆแล้วเนาะ
เอามาเป็นเท่าแค่ข้างกัน
เช้านี้หนาวนะครับ
ง่ายอ่ะ
กล้วยมะละกอมะลิไม้
วันนี้ไม้นี่มีเห็นตลอดเนาะ ฤดูกาลเนาะ โอ้ตัวปิ้งแบบนี้เลยเจ้า เพิ่งมาซื้อไป
ไส้
วนมาแล้วก็เข้าซอยนู้น
ครับ
บาทเนาะ
ม่วนดีตลาดครับ ได้ของไปกิน
คั่วไก่คั่วไก่ ไก่
กลัวเมียหาย
เฝ้าถึงวันอ่ะมาเฝ้าถึงวันอ่ะ
ไอ้ขาวไอ้ขาวมันกลัวเมียมันหาย
จะหมดแล้ว ทักยายจะหมดแล้วยาย
เจ้า
ขายดีขนาดเนาะ
ยายตัวไหนล่ะ
แปดสิบแปด
โอ้
โอ้แปดสิบแปด
เจ้า
แข็งแรงขนาดเนาะ
เจ้า
ขายครัวการนี่กี่ปีล่ะ
เจ้า
ขายครัวการนี่กี่ปีล่ะ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มมาได้นัก
ตั้งเป็นสาวละ
เป็นสาวแล้ว
โอ้ตั้งแต่สาวแล้วเนาะ
สามสิบ สามสิบขายหรือยัง
ขายแล้ว
ขายแล้วขายการนี่นะ อายุสามสิบเดี๋ยวไปห้าสิบกว่าปีละกาการ
โอ้ยายขายห้าสิบกว่าปีแล้ว
แต่อายุสาม
ครับตอนนี้แปดสิบแปดแข็งแรงมาก
หน่อยเดียว
<laughs> แข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรงอยู
ครับครับโอ้แปดสิบแปดแข็ง
่
แปดสิบแปดแข็งแรงขนาดนั้น
แรงมาก ครับ
โอ้
ขายตั้งแต่สาวละ
แมงมันซาวบาทจ้า
โอ้แมงมันมาละ
ไปมาน่ะ
วันละปีเจ้า
แมงมันลูกสารปี
มีแมงมันแล้วว่ะ
สาวบาทเนาะ
มันจอม
แมงมันจอม
ถุงละซาวบาทกินได้เลยจ้าลองไปจิ้มพอบออร่อยนะ
คนเท่าแม่เห็น
อ่ะคนเฒ่าชอบกินนะไป ฝากซื้อไปฝาก
กินได้เลยกะนี่
กินได้เลยครับผมครับ
เจ้ากินได้เลยค่ะ อร่อยล้ำนะ
สาวบาท
แต่กะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
แมงมันจอม
โซนแมลงครับ
ไม่ได้แม่ไม่ได้ใหม่ๆสดๆเลยเนาะ
เจ้า
ดี จิ้งหีดเป็นจอน
จอนไหม
ไหมครับ ตัวไหม ครับ กะปิปลาร้านะครับ
นี่นี่นี่ ทีเด็ดทีเด็ด
ครับ
เอาอย่างนี้ทัว
อะไรเอ่ย
ราดหน้า
อ๋อร้านหน้าอร่อย
อร่อยลำขนาด
จัดไปร้านนี้เจ้านี้อร่อยครับอุดหนุนไป
อร่อยมากเคยซื้อเขาแล้วทุก
ครับ ลำลำลำหน้าลำอ่าอุดหนุนอุดหนุน
นั่นแต่ลำว่ะ
กี่บาทนะครับนี่
สามสิบห้าบาทครับใส่น้ำ
สามสิบห้าบาทลำลำครับลำ
ฮ้อนๆเลย
มันฮ้อนไปเลยเนาะ
ครับ
พี่เอามีเนาะอร่อย
ได้ได้ นอกจากจะเดินตลาดแล้วก็ยังมีซอให้ฟังเลยนะครับ
ฮะ
ซอนะ <laughs> อ่าซอสดๆเนาะ
สดๆเลย
ครับ
ตอนนี้หาฟังยากแล้วนะ
ครับ
เจ็ดสิบเนาะ
ว้าว
โอ้ล้ำล้ำนะถ้าไปซื้อไป
ติดใจก็เลยมาซื้อนะครับ ซอนี่คือจะคิดเนื้อสดๆเนาะ
เนี่ยเนาะขึ้นเนื้อสดๆเนาะ จำอยู่ก้ามันของอยู่ก้า
<laughs> อ่ะได้แล้วราดหน้าเจ้าอร่อยนะครับ
ใครมาต้องห้ามพลาดด้านหน้า
ครับ
ไอ้คนหล่อนี่จัดไปสองถุงเลย เดินถึงน้อย ต้มโอ้ผัก แว่นผักแว่น
ผักแว่นงามๆเลย ผักแว่นผักแว่น
นี่ป่าป่าไหนแม่
ปลาไม่กวางอ่ะ
ป่าแม่กวงเนาะ
ปลาเขื่อนแม่กวงนะครับ
สีสวยขนาดเนาะ ป่าแม่กวงสีสดใส ผักเยอะมากราคาถูกมาก
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับได้ของกินแล้วนี่โอ้มีฮอแอปด้วยเนี่ย
เจ้า เจ๊อุ้ยขายแอป
ไอแอปเนาะแอปกุ้งแอปปลาเนาะครับ
ฝา
แอปอะไร
สิบบาทเจ้า
อ๋ออุดหนุนยายแอปโอกุ้ง
แอปสิบบาท
จะหมดแล้วเนาะหนึ่งหกเจ็ด
คุณยายก็แข็งแรงเนาะ มาขายของยามเช้าเนาะครับ
โอ้ยาย ขายทั้งวันเนาะ
<laughs>
ฮะห่อเดียวห่อเดียว ขายทั้งวันเนาะ
เจ้า
อายุตัวใดแล้วครับนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบปลายแล้วเนาะแข็งแรงนี่เนาะ
แข็งแรง
ครับอ่ะ
อันนี้ชุดแกงแค
ห่อสิบบาท
พร้อมแกงเนาะ เก็บพักคนเดียวเลย
<laughs> ขายดิบขายดีนะครับไป
ปะ
กินข้าวต้มก่อนละ อ๋อซาบานข้าวต้มก่อนละ นุ่มนะข้าวต้ม
โอ้
อ่ะได้ของกินมาพอสมควรเนาะแป๊บเดียวเอง
หลากหลายเมนู
ครับ
เดี๋ยวบนดอยไปหาไก่เมืองเอาเนาะหรือจะซื้อไปไว้เลยเดี๋ยวดูก่อนนะคะมาแอวกันได้เจ้ากาดบ่อสร้างแต่ยามเช้านะมีตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณสิบโมงก็วายละ
ครับ
แม่กาก็มีของกินเยอะ ถ้าของกินผักสดๆถูกๆห้าบาทสิบบาทนะพี่ทิพย์ โอ้ฮ้อนๆเลยนี่ก็สามสิบห้าเอง
ครับ
มากินได้นะเจ้ามาแอลได้
ป่ะ
เจ้า
ได้แล้วครับ